เที่ยวเกาะช้าง 3 วัน 2 คืน ดำน้ำ 1 วัน 4 เกาะ ขี่ช้างชมธรรมชาติ ต่อด้วยป้อนอาหารช้างกันค่ะ พักริมหาด ดูโชว์กระบองไฟ เที่ยวเกาะช้าง 3 วัน 2 คืน เรียกว่าไม่มีวันไหนน่าเบื่อเลยค่ะ พามาดูห้องที่เราพักกันก่อนเลยนะคะ ห้องเราเป็นแบบห้องพักติดหาดเลยค่ะ
วิวสวยมากๆค่ะ
มาถึงเราก็มาขอนั่งชิลๆกันก่อนเลยค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มกันที่กิจกรรมแรก
ขี่ช้างค่ะ
กิจกรรมขี่ช้างใช้เวลาประมาณ 45 นาทีค่ะ ขี่ช้างชมธรรมชาติชิลๆในสวนยาง
ไม่ร้อนเลยค่ะชิลมากๆ
กิจกรรมนี้จะอยู่ในแพ็กเกจเลยนะคะ โดยจะมีรถสองแถวมารับถึงที่พักเลยค่ะ เพื่อพาไปที่ที่ขี่ช้างค่ะ
ขี่ช้างเสร็จก็ให้อาหารช้างกันต่อเลยค่ะ
จากนั้นก็นั่งรถสองแถวคันเดิมกลับโรงแรมกันค่ะ
ถึงเวลาเด็กๆเล่นน้ำแล้วค่ะ
น้ำทะเลหน้าหาดที่เราพักจะค่อยๆลาดลงไปไม่ลึกนะคะ เด็กๆสามารถเล่นได้อย่างไม่อันตรายเลยค่ะ
เล่นน้ำเล่นทรายสนุกมากเลยนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศตอนเย็นที่ชิลสุดๆค่ะ ก่อนจะไปเริ่มมื้อเย็นกันที่ร้านอาหารหน้าหาดของที่พัก อาหารมื้อเย็นนี้ก็อยู่ในแพ็กเกจเช่นกันนะคะ โดยในแพ็กเกจ 3 วัน 2 คืนจะได้อาหาร 4 มื้อ รวมถึง 1 กิจกรรมค่ะ
ตอนค่ำมีโชว์กระบองไฟด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ
กิจกรรมโชว์กระบองไฟเรียกได้ว่าถ้าไม่ได้ดูก็มาไม่ถึงเกาะช้างเลยนะคะ สามารถถ่ายรูปสวยๆได้ด้วยนะคะ ก่อนจะจบไป 1 วันที่แสนจะเต็มอิ่มและมีความสุขสุดๆ
มื้อเช้าเราทานบุฟเฟ่กันค่ะ
พอท้องอิ่มก็เริ่มกันที่กิจกรรมที่ 2 ค่ะ
ดำน้ำ1 วัน 4 เกาะ
กิจกรรมนี้สามารถซื้อเพิ่มเติมได้นอกเหนือจากแพ็กเกจนะคะ จะอยู่ที่ 700 บาทต่อคน มีอาหารมื้อกลางวันให้บนเรือค่ะ
ไปดูบรรยากาศดำน้ำสวยๆกันค่ะ
สำหรับอุปกรณ์ดำน้ำบนเรือจะมีให้นะคะ ซึ่งจะรวมกับราคาแพ็กเกจแล้วค่ะ ในส่วนของตีนกบสามารถเช่าเพิ่มได้ในราคา 100 บาทค่ะ และสำหรับใครที่อยากมีรูปสวยๆ สามารถใช้บริการช่างภาพบนเรือได้นะคะ ช่างภาพจะคอยใช้กล้อง GoPro ถ่ายรูปใต้น้ำและบรรยากาศตลอดทริปให้เราค่ะ
เกาะสุดท้ายได้ให้อาหารปลาด้วยนะคะ
ทริปดำน้ำจะใช้เวลาทั้งวันนะคะ เราจะออกจากโรงแรมกันตั้งแต่ 8 โมง โดยมีรถสองแถวมารับตรงที่พักเหมือนเดิมค่ะ และกลับถึงโรงแรมประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเวลาผ่านไปรวดเร็วมาก ก่อนเช็คเอาท์กันเด็กๆก็ไปนั่งทานไอศครีมกันที่คาเฟ่ของโรงแรมค่ะ เรียกได้ว่าเป็นทริปแห่งปีที่บ้านเราประทับใจสุดๆ
เรามาเที่ยวกันนะคะ